สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้องพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนสวนอาวงึดวิถีเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานแบบพอเพียงพึ่งตนเองให้มากที่สุดครับมื้อนี้กสิพามาตอนผักหวานครับผักหวานป่าซึ่งผักหวานป่าต้นนี้เป็นหยังจังตอนมันเพราะว่าย้ายมันออกจากตรงที่มันมีน้ำใต้ดินมันหลายเฮ็ดให้ต้นมันเจริญเติบโตช้าตอนมันออกก่อนมันต้นสูง ตอนมันออกเรียบร้อยแล้วเขาจังขุดต้นออกไปไปปลูกหม่องอื่นนะครับติดตามกันได้เลยครับก่อนสิลงมือตอน เราต้องเตรียมอุปกรณ์ซะก่อนครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็ง่ายๆครับก็ต้องเฮ็ดตุ้มตอนก่อนมีอย่างแน่ ถุงพลาสติกครับขนาดพอประมาณครับเชือกครับ มีดครับ มีดสำหรับขวัญ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้พอหมาดๆครับคืนหนึ่งครับ สำหรับตุกตอนนะครับก็ได้สมมาพระควรละต่อไปเขากลับไปตอนทิ้งผักหวานป่า ของกันเลยครับ ตัดการน้ำเลี้ยงอาหารครับ พอตัดการน้ำเลี้ยงอาหารจากเปลือกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มันต้องดิ้นรนครับ ยอดตัวนี้ดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิตอยู่รอดนี่เขามีตุ่มมามัดไว้ มันก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่เอาชีวิตรอดก็สร้างรากขึ้นมาเพื่อดูดน้ำดูดอาหารนะครับ กรีดเปลือกเพื่อที่ว่าให้มันเกิดแผลไอ้รอยแผลตรงนี้มันจะกลายเป็นหม่องสร้างรากครับเรียบร้อยครับตัวนี้เขาสิใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้บ่ใส่ก็ได้บ่มีปัญหาครับน้ำยาเร่งรากก็เฮ็ดง่ายๆเครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดกะปิ1ช้อนกะปิบ้านเฮาเนี่ยแล้วก็ผงชูรสอย่างในครัวเรือนเนี่ย เอามาผสมกันก็เป็นน้ำยาเร่งรากเลยครับที่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังใส่คือเก่า ต่อไปครับ ตุ้มตอน ปีดครับ เสร็จแล้วประกบเข้าไป เชือกมา มัดเป็นบ่วง หรือบ่วงข้อมา ดึงบาดเดียวครับรูอิงติ่ง ตัด เนี่ยสิดึงแน่นไปได้ก็ได้ แล้วก็ตัด เรียบร้อยครับในการตอนกิ่งผักหวานป่านะครับ เพื่อที่จำกัดความสูงของมันนะครับ แล้วเราก็เอา กิ่งตัวนี้ที่ตอนไปปลูกต่อได้ครับ นี่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนกิ่งผักหวานป่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก็ขอให้ติดตามสวนอาวงึดวิถีเกษตรอินทรีย์เกษตรแบบพอเพียงพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ